วันนี้คุณลูกค้ามารับบริการกับทางนุดมี๊สปานะคะ
เอ้ยสองย้อยทำอะไรได้มั่ง
วันนี้ทางเราขอมอบสิทธิพิเศษเป็น special course ค่ะ
ไอ้สิทธิพิเศษจากมะนาวต่างดุด เอ้ยผ่อนคลายดี เอ้ยดีดีทำได้ดี
จากนั้นทางเราขอกราบเรียนเชิญคุณลูกค้าเข้าสู่ main course นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงวะเนี่ย
ผ่อนคลายนะคะ คุณลูกค้าอย่าเกรงค่ะอย่าเกรงคุณลูกค้าดูเส้นตึงมากเลยนะคะ
เอ้ยแบบนี้มันไม่ใช่
เส้นตึงแบบนี้สงสัยทำงานหนักไปหน่อยนะคะค่ะเดี๋ยวทางเราปลอบประโลมให้ค่ะ
มา
เอ้ยคอร์สนี้ไม่ได้ request เลยเว้ยโธ่ เอ้ยไม่ได้อยากเป็นลูกค้าเลย สวยรวยฮะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า ทางเรามีผ้าชามัวสุดหรูไว้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ไห้เหมือนทารกเท้าเล็กคนดีคนเก่ง
เอาละค่ะคุณลูกค้า พบกับห้องรับรองสุดไฮเทคของเรา เดี๋ยวจะให้ทีม PR ของเราแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ
ไอ้ก็เข้ามาแล้วก็อยู่เฉยๆเอ้ยเข้ามาแล้วก็อยู่เฉยๆ
ปกติทางเราจะมีหลายโหมดนะคะ วันนี้เลือกเป็นโหมด Cozy Dry ให้คุณลูกค้าค่ะ
ไอ้สบายดีไหมเอ้ยก็สบายอยู่นะตาเอ๋เป็นไงบ้าง
ตรงนี้จะมีช่องหน้าต่างไว้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ทางเรามีเด็กเอ็นด้วยนะคะ
คะ
แวะมาให้กำลังใจครับพี่โชบาแวะมาเองลุงถั่วก็กลิ้งรอแล้วก็นอนรอ
จบคอร์สแล้วค่ะคุณลูกค้า
ไอ้ขนฟูฟ่องสวยงามนุ่มฟูสวยเลย
ขน
ทางนุดมีสปาขออนุญาตดูแลตัวเองต่อนะคะสบาย